ถ้าวันนี้มีใครมาบอกกับคุณว่าชีวิตจะดีขึ้นได้ มันต้องยากและลำบาก มีปอบอกไว้เลยว่ามันไม่จริงค่ะ ชีวิตมันก็มีสองด้านเสมอ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเอาทุกอย่างมาเป็นชีวิตคุณค่ะทุกคน โลกของเรานะคะ มีอยู่สองด้านเสมอ มีทั้งมืดและสว่าง มีร้อนและก็ต้องมีเย็นนะคะ มีขาวก็ต้องมีดำ มีดีก็มีไม่ดีค่ะ โลกจะต้องมีสองอย่าง เพื่อให้โลกมีความสมดุล มันจะดำไปหมดก็ไม่ได้ มันจะมืดไปทั้งหมดแล้วไม่มีสว่างเลย มันก็ไม่ได้ มันจะมีร้อนอย่างเดียว มันก็ไม่ได้ ความสมดุลของโลก มันต้องมีทั้งสองอย่าง ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันค่ะ มันมีสองมุมมองเช่นเดียวกัน มีรวยก็มีจนค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ ชีวิตมีสองมุมเช่นเดียวกัน มีรวยก็มีจนค่ะ มียากก็มีง่ายค่ะ มีสุขสบายก็มียากลำบากค่ะ มีทุกข์ก็มีสุขได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หมายความว่าอะไร ชีวิตมีสองด้านเสมอ ชีวิตมันก็มีสองด้านเสมอ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเอาทุกอย่างมาเป็นชีวิตคุณค่ะทุกคน ไม่ใช่ให้คุณเอาทุกอย่างมาเป็นชีวิตคุณค่ะ ไม่มีใครมาบอกคุณแบบนี้นะ ไม่มีใครมาบอก ซึ่งชีวิตเรา เราคือผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าชีวิตเราควรจะเป็นแบบไหน เลือกได้ว่าคุณอยากจะรวย หรือคุณอยากจน เลือกได้ว่าคุณอยากรวยแบบไหน อยากจะรวยแบบสบายสบายง่ายๆสบายสบายเพราะอะไร เพราะชีวิตมันมีให้เห็นอยู่ปะเลอะปะเต๋อ เมื่อก่อนยอมรับ เมื่อก่อนมันเห็นได้ยากมาก เพราะอะไร มันไม่ได้มีโลกโซเชียล มันไม่ได้มีให้เราเห็น มันไม่ได้เห็นว่า อ๋อ ประเทศอังกฤษเป็นแบบนี้ หุยมุมโลก คือต่างประเทศหรือแบบคนละทวีปมันเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้โลกมันแคบลงและเรามองเห็น เราเห็นมหาเศรษฐี เราเห็นคนรวย ที่รวยแบบ ต้องลำบากยากเย็นแสนเข็ญเขาถึงรวยเราก็เห็น และเราก็มีคนที่รวยแบบง่ายๆสบายๆมันก็มี ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเอาทุกอย่างมาเป็นชีวิตคุณค่ะชีวิตคุณไม่จำเป็นต้องเอาทุกอย่างคุณเลือกในสิ่งที่คุณมาเป็นชีวิตคุณได้นั่นหมายความว่าคุณสามารถรวยได้คุณสามารถมีชีวิตที่ดีได้แบบง่ายๆสบายๆเช่นกันมันไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องบอกว่า จะต้องยากลำบากมันถึงจะ สบาย ชีวิตมันจะดีได้มันจะสบายได้มันต้องยากลำบากไม่จริงค่ะทุกคน คุณสามารถเลือกมีชีวิตที่ดีแบบง่ายๆสบายๆได้คุณสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แบบง่ายๆสบายๆชีวิตของเราเอง เราสามารถเลือกได้ค่ะและมีปอเองนะคะก็เลือกชีวิตของตัวเองและเลือกขีดชะตาชีวิตตัวเองคำพูดของใครที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มีปอจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับฉันนั่นมันชีวิตคุณแต่ชีวิตฉันต้องง่ายๆสบายๆและชีวิตฉันสามารถดีขึ้นได้แบบง่ายๆสบายๆถ้าคุณอยากมี mindset ดีๆแบบนี้นะคะติดตามที่ช่อง YouTube มีปอ Talk to Change และก็เพจนะคะมีปอ Talk to Change แต่ตอนนี้เป็นมีปอ Wonder Woman ก่อนนะคะ เปลี่ยนชื่อได้เมื่อไหร่นะคะก็จะเปลี่ยนชื่อเพจเป็นมีปอ Talk to Change เพราะว่าพูดเพื่อเปลี่ยนโลกอยากมี mindset ดีๆแบบนี้ต้องมีปอหนึ่งเดียวในร้านค่ะถ้าคุณอยากได้มี mindset ที่แข็งแรงแข็งแกร่งมี mindset ที่มันง่ายๆสบายๆทำอะไรก็แบบง่ายๆสบายๆอยากมีชีวิตที่สุขสบายอยากมีชีวิตที่ร่ำรวยแบบง่ายๆสบายๆก็ติดตามได้ที่เพจนี้และถ้าใครอยากมี mentor นะคะอยากมีพี่เลี้ยงมีที่ปรึกษาที่มี mindset แบบนี้นะคะเพราะว่ามีปอนะคะมีอาชีพโค้ชและโค้ชจะต้องมี mindset ที่แข็งแกร่งให้กับ coachee นะคะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าแต่ละคนมานะคะมีชีวิตเป็นอย่างไรบางคนทำงานหนักๆเหนื่อยๆยากลำบากแสนเข็ญก็ไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบายค่ะทุกคนก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดีฉะนั้นเราเลือกชีวิตของเราได้เราไม่จำเป็นต้องเอาทุกอย่างมาเป็นชีวิตคุณค่ะแล้วเจอกันนะคะใครที่สนใจสามารถทักมีปอนะคะมาพูดคุยกันได้นะคะสวัสดีค่ะ